แต่แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุด2นะครับ แล้วก็ชุด3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับที่1นะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจโฟหน่อยครับแล้วก็บริหารเสน่ห์ให้เป็นแล้วก็มีความเป็นผู้นำนิดนึงและสิ่งที่คือคุณปังจะช่วยให้คุณปังมากโทรรวมไปเลยนะจ๊ะตัวเองค่ะนะคะ มาที่ชุดที่2มานะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่เหวี่ยงแรงครับ แล้วก็ใจเย็นนิดนึงและศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยนะครับแล้วสิ่งที่จะช่วยคุณปังพอตัวเช่นเดียวกันนะจ้าครับผม มาที่ชุดที่3มากนะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องไม่กดดันตัวเองมากเกินไปครับแล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงแล้วขยันหน่อยแล้วสิ่งที่คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีปานนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญให้แกด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอย่างก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวละครับผมอาจารย์จีพยอมหมอนี้ สวัสดีค่ะ